ก็วันนี้เป็นวัน เป็นวันที่เราระลึกถึงแม่นะเป็นพิเศษ จริงๆต้องระลึกถึงทุกวัน เพราะว่า ร่างกายของเราเนี่ย เกิดขึ้นมาเองไม่ได้ เราไม่ได้เป็นบุคคลประเภท เกิดโดยโอปาติกะ ไม่ได้เกิดผุดขึ้นมาเอง มีสัตว์หลายจำพวกเป็นประเภทผุดขึ้นมา แต่มนุษย์เรานี่ไม่ใช่ จะเกิดขึ้นมาได้ ต้องอาศัยพ่ออาศัยแม่ เพราะฉะนั้น การเคลื่อนไหวไปมาของเรา จึงต้อง เรียกว่า มี ธาตุของพ่อของแม่ อยู่ติดตัวของเราไป เพียงเท่านี้ก็เรียกว่าต้องระลึกถึงทุกวัน แต่ที่ท่านให้เอาวันนี้เป็นวัน เรียกว่าเป็นวันแม่ก็เพื่อให้เราระลึกเป็นพิเศษ ระลึกเป็นพิเศษ พวกเรานี่เกิดขึ้นมาได้แต่ละคนแต่ละคน ต้องอาศัย ความเสี่ยงตายของแม่ ไม่ได้เกิดขึ้นมาได้โดยง่ายนะ แม่นี่จะต้อง อยู่ด้วยความทุกข์ทรมาน ตลอดเมื่อมีเราเข้ามา วันที่เราจะคลอดก็คือวันที่แม่เสี่ยงตาย ไม่มีหมอคนใด กล้ารับรองได้ว่าคลอดคราวนี้แล้วจะรอดแน่ๆแม่จะ ปลอดภัยแน่ๆไม่มี ถ้าให้เซ็นรับรอง ถ้ารอด ให้ได้เท่านั้นถ้าไม่รอดต้องเสียเท่านี้นี่ไม่มีหมอกล้าละนะ เพราะว่าชีวิตของคน เรียกว่าเอาชีวิตมาเป็นเดิมพัน นี่เพราะฉะนั้นที่ท่านให้ระลึกนึกถึงบุญคุณของ ของแม่เป็นพิเศษเนี่ยก็ด้วยเหตุเหล่านี้ เพราะท่านเป็นผู้อุ้มชูเลี้ยงดูมา ท่านจึงเปรียบ ทั้งพ่อและแม่ ท่านเปรียบเป็นพระอรหันต์ของลูก คือผู้ที่ลูก จะไปคิดไม่ดีพูดไม่ดี ทำไม่ดีกับท่านไม่ได้ เพราะว่ามีผลเทียบเท่ากับ พูดไม่ดีกับพระอรหันต์พระอรหันต์คือผู้ที่จิตบริสุทธิ์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่าน ทำมานั้นไม่ได้เป็นไป โดยโทษไม่มีเลย แต่เราไปคิดเป็นโทษไปพูดเป็นโทษ เพราะฉะนั้นผู้เป็นโทษจึงกลายเป็นเรา ไม่ใช่เป็นบุคคลผู้มีจิตบริสุทธิ์ ท่านเปรียบพ่อแม่เปรียบได้ดั่งผู้มีจิตบริสุทธิ์ เพราะท่านเคยให้เป็นผู้มีอุปการะแก่เรามาตั้งแต่แรกเริ่ม การให้ก็ให้อย่างที่ไม่ได้คิดคาดว่าจะเรียกร้องอะไร ในยามที่ลูก ประสบสุขก็มีความยินดี ในยามที่ลูกทุกข์ก็ทุกข์ไปด้วยดีไม่ดีทุกข์ยิ่งกว่า เก็บความทุกข์ของลูกมาไว้ในหัวอก หาทางออกหาทางแก้ไขในขณะที่ลูกไม่ต้องคิด ทุกข์ของพ่อของแม่ลูกก็ไม่เอามาคิด ไม่ได้เอามากังวลเวลานี้ท่านมีความกังวลอะไร เนี่ยเราถือเอามาเป็นธุระน้อยมากเมื่อเทียบกับพ่อแม่ที่ถือเอาความทุกข์ของลูกเป็นธุระ สำคัญเลยทีเดียว นี่คือพ่อแม่โดยปกติ พ่อแม่ที่เป็นอันตรายแก่ลูกก็มี <laughs> งั้นเถอะนี่พ่อแม่ที่เอาแต่กิเลส เอาแต่ความหงุดหงิดงุ่นง่านเอาแต่ความโลภโกรธหลงของตัวเองเอาแต่ความปรารถนาของตัวเองโดยไม่สนใจลูกก็มี แม้แบบนี้แล้วท่านก็ยังไม่ให้ไปปรามาส ท่านก็ยังไม่ให้ไปคิดไม่ดีเพราะว่าก่อนที่ท่านจะทำไม่ดีแบบนั้น ก็เคยมีอุปการะอย่างน้อยที่สุดกับชีวิตเรานี่แหละ เรามีสมบัติชิ้นแรกนะคือชีวิต ชีวิตนี้เป็นชีวิตที่จะไปหาสมบัติอย่างอื่นได้ เช่นความรู้วิชา การงาน เงิน ตำแหน่งหน้าที่ นี่เราจะมีได้ก็ต้องอาศัย ชีวิตนี้ที่พ่อแม่ให้มา เพราะว่าเกิดขึ้นมาเองไม่ได้ ต้องอาศัยท่านเป็นผู้ เหตุ เมื่อเรามีสมบัติที่สมบูรณ์แล้วเรามีสมบัตินี่คือมีชีวิต มีจิตใจที่สมบูรณ์แล้วสร้างความดีได้ แม้ไม่มีวิชาความรู้อะไรเลยแต่สร้างความดีได้ เนี่ยเพราะว่า สิ่งที่จะหนุนต่อไปก็คือ ความดี จะไปเกิดในภพภูมิใดคือความดีหรือไม่ดี เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีสมบัติที่สมบูรณ์แล้วคือมีสมบัติแห่งความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แล้วเราจะทำสมบัติเหล่านั้นให้งอกงามหรือจะใช้สมบัตินี้ทำลายตัวเราเองเนี่ยก็อยู่ที่เรา แต่มีสมบัติแล้วเพราะฉะนั้นท่านจึงถือว่าพ่อแม่มีพระคุณอันยิ่งใหญ่เพราะให้สมบัติชิ้นนี้มาแก่เราต่อไปนี้เราจะใช้สมบัตินี้ไปแบบไหนอย่างไรขึ้นอยู่กับเรา เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนแต่เมื่อมีสมบัตินี้แล้วท่านก็ไม่เคยสอนให้คิดร้ายทำร้ายพ่อทำร้ายแม่แม้พ่อแม่เราไม่สมบูรณ์ มีความบกพร่องอย่างใดท่านก็ไม่ให้ไปถือโทษ ท่านให้เป็นผู้ที่เราต้องพยายามที่สุดที่จะไม่ถือโทษ กับพ่อกับแม่ไม่มี นี่ก็ถือเป็นการฝึกหัดตั้งแต่เบื้องต้น เวลาที่เรามีความโกรธเคืองมีความไม่พอใจ ไม่ได้คิดแบบนี้ทำแบบนี้กับพ่อแม่ไม่ได้ต้องสลัดเนี่ยท่านฝึกนี่ฝึกให้รู้จักปล่อยรู้จักวางกิเลส เนี่ยซึ่ง ถ้าเราไม่สามารถละกิเลสประเภทนี้กับพ่อแม่ได้อย่าไปหวังจะไปละกับผู้อื่น ในที่สุดก็ต้องไปลงใส่คนรอบข้างเราเนี่ยคนที่จะมาเป็นครอบครัวของเราหรือคนที่จะกลายมาเป็นลูกเราหลานเราในอนาคต เพราะฉะนั้นเราควรจะฝึก การละกิเลส ความไม่พอใจความหงุดหงิดงุนง่านหรือควรที่จะฝึกที่จะพูด สิ่งที่เป็นคำพูดที่ดีที่งามที่เหมาะที่ควรกับพ่อกับแม่เพื่อเป็นการฝึกสัมมาวาจาถ้าเราฝึกสัมมาวาจากับพ่อกับแม่กับผู้มีพระคุณไม่ได้แล้วอย่าไปหวัง ว่าเราจะไปฝึกได้ในผู้อื่น เนี่ยเพราะนี่คือผู้ที่ควรฝึก ก่อนใครทั้งสิ้น เป็นผู้ที่เราทำงานหรือเราเรียนหนังสือจะต้องคิดถึงก่อนที่เรียนมานี้ไม่ใช่เรียนเพื่อความรู้ของเราอย่างเดียวแต่เพื่อที่จะต้องเอามาทำสิ่งดีสิ่งงามตอบแทนพ่อแม่เรา ด้วยวิชาความรู้ของเรา ด้วยคะแนนของเราด้วยความตั้งใจใส่ใจเรียนขยันหมั่นเพียรไม่ไปคบค้าสมาคมกับเพื่อนที่ไม่ดีเนี่ยเพราะอะไรเพราะเรามีพ่อแม่เป็นผู้ที่เราควรจะคบค้าเสวนามากที่สุดเพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะไปคบค้าเสวนากับใครอย่างนั้น เนี่ยเรามีเพื่อนที่ไม่ดีเราอยากจะแก้ไขความไม่ดีของเพื่อน เราไม่เคยคิดที่จะพยายามปรับเปลี่ยนความไม่ดีของพ่อแม่เราด้วยการทำความดีขึ้นมานะทำความดีของเราให้เป็นที่สะดุดหูสะดุดตาจนกระทั่งพ่อแม่ที่เคยไม่ดีในเรื่องนั้น เนี่ยเห็นความดีของเราในเรื่องนี้ไม่ใช่ไปสอนนะ ไม่ไม่ใช่ไปสอนพ่อสอนแม่แต่ทำตัวของเรา สิ่งใดที่เราเห็นว่าท่านไม่ดีเราจะทำให้ดีเนี่ยทำให้ดีเพื่อที่จะดึงดูดจิตใจของท่านโน้มน้าวจิตใจของท่านด้วยความเคารพ ท่านจะได้ทำดีแบบที่เราทำเห็นไหม นี่คือ หน้าที่ของลูกเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้เข้าวัดเข้าวา ถ้าพ่อเป็นพ่อเป็นแม่ก็พาลูกเข้าวัดถ้าเราเป็นลูกก็พาพ่อแม่เข้าวัด นี่สมัยแต่ก่อนเนี่ยตั้งใจเลยนะเนี่ยมีมามีรถมีราใช้ตอน ทำงาน ตั้งใจเลยว่าจะใช้รถคันนี้เพื่อพ่อเพื่อแม่ จะพาพ่อแม่ไปวัดวาทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยตั้งใจทุกวันหยุด ท่านอยากจะไปที่ไหนอย่างไรเพื่อเป็นการส่งเสริมทางด้านธรรมะ ให้ท่านมีจิตใจหนุนมาในทางธรรมเราจะไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย ต่อให้กลับบ้านดึกดื่นเที่ยงคืนเกือบสว่างขนาดไหนก็ช่างเนี่ยเราจะพักให้เต็มที่แล้วเราก็จะต้องตั้งหน้าตั้งตาที่จะพาท่านไปนี่เป็นความตั้งใจ เพราะฉะนั้นรถลาจึงเป็นรถที่ใช้เพื่อพาพ่อแม่เข้าวัดพาพ่อพ่อแม่ให้หนักแน่น ให้มี ศรัทธาที่เปี่ยมล้น อย่างลึกอย่างรากลึกลงในศาสนานี่เป็นความตั้งใจ นี่ก็สมความตั้งใจนะก็ท่านก็ได้มาบวช นี่ท่านก็ได้มาบวชทั้งพ่อทั้งแม่ได้เข้ามาสู่วัดวา นี่การมาบวชก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นเครื่องหมายอย่างเดียว แต่เป็นเครื่องหมายให้เห็นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือพระพุทธศาสนา เมื่อเราไม่เห็นสิ่งใดสำคัญยิ่งกว่านี้อีกแล้วจึงสามารถที่จะสละ ร่างกายความคิดความอ่าน ทรัพย์สินเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างเอาเป็นเครื่องบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แม้กระทั่งชีวิตของเราเองเราก็ไม่เห็นสิ่งใดสำคัญไม่เห็นบทบาทหน้าที่อันเป็นสมมุติใดๆจะสำคัญยิ่งกว่าหน้าที่ของความเป็นลูกพระพุทธเจ้า เนี่ยเราสละความเป็นลูกหลานเหลนหลน เนี่ยเข้ามาสู่ลูกของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็น อะไร ศิษย์ตถาคตว่างั้นเถอะเนี่ยเป็นศากยบุตร เพราะฉะนั้นนี่ก็เรียกว่าได้ทำหน้าที่ เรียนก็เรียนเพื่อพ่อเพื่อแม่ทำการทำงานก็ทำเพื่อพ่อเพื่อแม่มีรถมีราก็ทำเพื่อพ่อเพื่อแม่แต่พ่อแม่ที่ใหญ่ยิ่งกว่านั้นก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจึง เอาเรียกว่าพ่อแม่ของเราจึง ขึ้นอยู่กับพระพุทธเจ้านะอันนี้เรียกว่าบูชาคุณบูชาธรรม นั่นแหละนี่ผู้ที่ทำให้เรามีความแน่นหนามั่นคงใน ในการที่เราเห็นว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นจริง สามารถประพฤติปฏิบัติแก้จิตแก้ใจแก้ความคิดผิดของเราได้จริง เป็นลำดับไปนี่ก็คือ อันนี้ ก็ด้วยเหตุจากการที่เราหมั่นฟังธรรมถ้าเราไม่หมั่นฟังเทศฟังธรรมไม่เป็นพหูสูตรไม่สนใจใฝ่ธรรมยากที่เราจะคิดจะอ่านเองได้ส่วนใหญ่ความคิดของเราก็จะเป็นความคิดที่ได้เคยถูกสั่งถูกสอนถูกปลูกฝังถูกบ่มเพาะมาจากสิ่งแวดล้อมซึ่งเต็มไปด้วยกิเลส เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องเข้าหาผู้ที่ท่านสู้กับกิเลสมาแล้วเนี่ยท่านจะสอนเราใหม่บอกเราใหม่เตือนเราใหม่ให้เราเป็นผู้คิดในทางที่ไม่เอื้อต่อกิเลสนะแต่จะคอย คัดง้างกับกิเลสอยู่ตลอดนะใครล่ะนะเป็นผู้ที่ เรียกว่า ควรที่เราจะเข้าฟังธรรมเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องกิเลส เป็นผู้ที่รู้ทันกลอุบายของกิเลสแล้วก็เป็นผู้ที่หาวิธีการ กลเม็ดเด็ดพรายที่จะแก้ไขปัญหาไม่เดินตามทางของกิเลสก็ไม่เห็นใครในยุคสมัยปัจจุบันที่มีเทศคำสอนเป็นที่ประจักษ์ชัดแจ้งแบบหลวงตา เพราะฉะนั้นครอบครัวของเราจึงเป็นครอบครัวที่ถือเอาหลวงตาเอาคำเทศคำสอนของท่านเมื่อได้ยินได้ฟังท่านเทศสอนในแง่ไหนอย่างไรพยายามปรับตัวไม่ได้ปรับได้ทันทีพยายามปรับข้อนั้นพยายามปรับข้อนี้เนี่ยเพื่อที่จะน้อม นำคำสอนของท่านเข้ามาไว้ในชีวิตของเรา เนี่ยอันนี้นี่เพราะฉะนั้นจึงได้ฝังลึกกับองค์หลวงตาตลอดมา วันนี้ก็เป็นวันที่ตรงกับหนึ่งร้อยสิบสองปีนี่ชาตกาล เป็นปีเป็นวันที่ครบรอบหนึ่งร้อยสิบสองปีของการเกิดขององค์หลวงตา เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นพระผู้มีบุญมีคุณในทางธรรมนี่ถือว่าเป็นผู้มีบุญคุณสูงสุด ในทางวัตถุอย่างนี้อย่างน้อยวัดนี้ก็เป็นวัดที่หลวงตาท่านสร้างมา แทนที่เราจะต้องไปสร้างด้วยความเหนื่อยยากลำบาก ท่านก็เมตตาให้ทุกสิ่งทุกอย่างมา ส่งเงินส่งทองมาจนกระทั่งกลายมาเป็นกุฏิกลายมาเป็นศาลากลายมาเป็นถนนหนทางกลายเป็นกำแพง ที่ล้อม กรอบให้พวกเราอยู่ได้อย่างร่มเย็นเป็นสุขไม่ต้องมาเผชิญกับเรื่องราวต่างๆสิ่งที่มารบกวนทางตาหูจมูกลิ้นกายท่านทำกำแพงล้อมรอบไว้ให้พวกเรา ท่านให้พระให้โยมมาช่วยปลูกต้นไม้จนกระทั่งกลายเป็นร่มเงาที่ทำให้เราเดินจงกรมได้ทั้งวี่ทั้งวัน ไม่มีเรียกว่าแดดที่จะมาร้อนแผดเผาไปอยู่มาหลายแห่ง ที่นี่เรียกว่ามีร่มเงาที่สามารถทำความเพียรได้ตลอดทั้งวันด้วยความผาสุกเย็นใจ นี่ก็เรียกว่าวัตถุแต่วัตถุเหล่านี้หาได้ในที่ต่างๆก็มีแต่ทางด้านธรรมะสำคัญยิ่งกว่านะเพราะผู้ที่จะรู้แง่รู้มุม รู้กลอุบายของกิเลสแล้วชี้ช่องตลอดทุกเรื่องราวไป ตั้งแต่เรื่องใหญ่ที่สุดหยาบที่สุดจนกระทั่งกลายเป็นเรื่องเล็กที่สุดละเอียดละออที่สุดในจิตในใจอย่างเช่น เนี่ยสมาธิเนี่ยเป็นสิ่งที่เลิศเป็นเครื่องมือในการที่จะแก้กิเลส ท่านก็เมื่อได้สมาธิแล้ว สมาธิก็ไม่ควรติดถ้าติดอยู่กับสมาธิก็จะถือเอาสมาธิเป็น ที่พึ่งไปตลอดแล้วในที่สุดก็ยังไม่สามารถที่จะได้ทำที่เลิศไปกว่านั้น เนี่ยสมาธิเนี่ยเพราะฉะนั้นสมาธิก็ยังเป็นสิ่งที่เราจะต้องวางให้ได้ เนี่ยเรียกว่าต้องเห็นคุณ ในสิ่งที่สูงกว่าสมาธิเนี่ยก็คือทางด้านปัญญา ปัญญาหรือวิปัสสนาอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยขั้นแรกก็ตั้งแต่ขั้นยังเบียดเบียนสัตว์อยู่ยังหงุดหงิดงุ่นง่านกับบุคคลที่ผู้มีพระคุณอยู่จนกระทั่งวางให้ได้วางให้ได้ ทำจิตทำใจให้สงบให้ได้ สวดมนต์ไหว้พระให้พออกพอใจให้ได้ให้พอใจกับการเจริญภาวนาอยู่ตลอดไม่ว่าเราจะอยู่ในอิริยาบถใดไม่ว่าเราจะทำอะไรให้พอใจกับการภาวนาให้ได้จนกระทั่งการภาวนานี่ติดแนบไม่อยากคิดอยากปรุง ไม่เห็นในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมีความสำคัญยิ่งกว่า ความสงบในใจจากสมาธิ พอเห็นคุณของสมาธิแล้วเห็นคุณอย่างหนักแน่นแล้วจนกระทั่งติดเลยว่างั้นเถอะเนี่ยท่านก็สอนให้เห็นโทษนะสมาธิก็ยังมีโทษอยู่นะถ้าตายไปในภาวะที่ยังเป็นสมาธิแทนที่จะได้ไปเกิดดีก็ไปเกิดเป็นพรหมเป็นพรหมไม่ดีเหรอดีแต่พรหมมีอายุไขที่สิ้นสุด เนี่ยเป็นพรหมเนี่ยอายุยืนนานมากพระพุทธเจ้าพระองค์หน้ามาก็ยังไม่ลงมาพระพุทธเจ้าองค์นั้นมาก็ยังไม่ลงมาเพราะฉะนั้นแทนที่จะได้ธรรมะเพื่อความหลุดพ้นก็ยังต้องตกจากสวรรค์ตกจากพรหมโลกนี่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือกลับมาเกิดต่ำกว่ามนุษย์เนี่ยเพราะไม่ได้ทำดีสักอย่างเดียวเคยทำชั่วไว้ครั้งนั้นครั้งนั้นครั้งนั้นแต่อำนาจที่เราแห่งสมาธิมีหนักแน่นมากกว่า ผลก็เลยไปเกิดในพรหมโลกก่อนแต่บาปที่เคยทำอย่างนั้นอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีกับผู้มีพระคุณบ้างกับนั้นกับนี้บ้างยังติดไว้อยู่นี่ทันทีที่บุญให้ผลส่งผลจนหมดสิ้นคราวนี้บาปให้ผลบ้างตกจากสวรรค์ลงสู่เป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นความเป็นพรหมจึงยังเป็นสมบัติที่อันตรายยังมีอันตรายเนี่ยเพราะฉะนั้นจะต้องเดินเข้าสู่ต้องวางสมาธิให้ได้ เข้าสู่ขั้นปัญญาเนี่ยที่ท่านสอนให้พินิจพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกว่าเป็นสิ่งปฏิกูลเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยเป็นเหมือนซากศพเคลื่อนที่ไปมาไม่มีอะไรน่าหลงไม่มีอะไรน่ารักเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าที่เราจะพินิจพิจารณาให้เกิดความ เบื่อความหน่ายเนี่ยเพื่อที่จะคลายความยึดมั่นถือมั่นในกายกายนี้ไม่ใช่ของเราแน่ๆแต่เรายึดเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อเราตายไปจึงไม่มีใครสามารถเอากายไปได้ด้วยในที่สุดต้องวางคืนสู่แผ่นดินเลือดไหล สู่ธาตุน้ำนี่หนังเนื้อเอ็นกระดูกไหลสู่ธาตุดินลมในตัวของเรากระจายออกกลายเป็นธาตุลมเห็นไหมไฟในตัวของเราที่มีอุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดห้า เหรอเนี่ยก็กลายเป็น อากาศ อุณหภูมิเดียวกับสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆคืนสู่ธรรมชาติหมดมีอะไรเป็นของเราบ้าง เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้พินิจพิจารณาบ่อยๆอย่าถือว่าสิ่งนี้คือของเราอย่าถือว่าสิ่งนี้คือเราเพราะมันไม่ใช่เรา เมื่อเราไปถือว่าเป็นเราเราก็เลยต้องแบกหามความทุกข์จากการที่เราถือผิดๆเนี่ยท่านจึงสอนให้เราถือให้ถูกการถือให้ถูกนั่นแหละก็คือการมีสัมมาทิฏฐิการพูดให้ถูกก็คือมีสัมมาวาจาเราจะพูดถูกได้อย่างไรถ้าเรายังคิดผิดอยู่ เนี่ยเราจะทำถูกได้อย่างไรถ้าเรายังคิดผิดอยู่เพราะฉะนั้นสัมมาทิฏฐิจึงเป็นต้นนี่เห็นไหมมรรคมีองค์แปดจึงเป็นหัวใหญ่ใจความเลยว่าต้องมีซะก่อนมีซะก่อนจะมีได้อย่างไรล่ะถ้าเราไม่รู้จักเรื่องวิปัสสนาถ้าเราไม่รู้จักชีวิตแล้วเราจะมีสัมมาทิฏฐิได้อย่างไรไม่มีทางยังไงก็ต้องคิดผิดนี่คิดผิดเพราะนั้นพอคิดผิดปุ๊บนี่กิเลสก็ไหลเข้าเราลงเราได้สะดวกเพราะเราคิดผิดคำคิดผิดก็คือการเปิดภาชนะรองรับกิเลสถ้าเราคิดถูกก็คือคว่ำภาชนะ คว่ำภาชนะไม่รองรับกิเลสกิเลสไหลเท่าไหร่ก็ไหลทะลุทะลวงไม่สามารถที่จะตักตวงเอากิเลสได้ เปลี่ยนจากการตักตวงกิเลสกลายเป็นตักตวงธรรมมีอยู่สองมุมเท่านั้น รับกิเลสนะ กับรับธรรมเราจะเอาอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นที่เราต้องหมั่นฟังธรรมเนี่ยได้ยินได้ได้ฟังเสียงอัดเสียงธรรมก็เพราะแบบนี้เพื่อเราจะได้เปิดใจรับธรรม แล้วก็ปิดกันป้องกันกิเลสท่านมักจึงมักเปรียบกับนักมวยนักมวยที่ขึ้นชกนะขึ้นชกก็คือปิดท้องปิดคางปิดหน้าเนี่ยอย่าให้เขาชกท้องชกคางชกหน้ามันสลบได้น็อกได้ว่างั้นนอกจากปิดแล้วรู้จักปิดป้องกิเลสคราวนี้รู้จักชกนะเถอะนะนี่แหละเนี่ยการชกก็คือการบำเพ็ญสมถะ วิปัสสนานี่คือการเริ่มชกกับกิเลสปิดป้องกิเลสปัดป้องให้เป็นแล้วก็ชกกิเลสให้เป็นด้วยวิปัสสนานั่นแหละเห็นไหมเพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยการเกิดก็จะเป็นการเกิดที่มีทิศมีทางไม่ใช่เกิดไปแล้วแล้วก็ต้องหมุนเวียนเข้ามาพวกเรามีใครปรารถนาอยากเกิดต่ำกว่ามนุษย์บ้าง ไม่มีสักคนหนึ่งแหละ แม้เกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ยังขอให้เกิดดีๆเพราะนั้นเลยอธิษฐานขอให้ดีขอให้ดีแต่จะดีได้อย่างไรถ้าเรายังคิดไม่ดียังไม่เป็นสัมมาทิฏฐิถ้าเป็นสัมมาทิฏฐิเมื่อไหร่นะทิศทางการเกิดเริ่มละเริ่มจะดีละนะเพราะว่ามันจะนำไปสู่สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมา สติสัมมาสมาธิเนี่ยเพราะนั้นก็ขอฝากนะวันนี้เป็นวันที่เราระลึกบุญคุณของพ่อของแม่ อะไรก็ตามที่เราทำแม้กระทั่งทำดีทำบุญทำกุศลก็คิดถึงท่านตลอดเราใช้ร่างกายสังขารร่างกายที่พ่อแม่ให้มานี้เราจะตั้งใจตอบแทนทำบุญนี้ขออุทิศให้ท่านเนี่ยท่านยังมีชีวิตอยู่ก็ให้ท่านอนุโมทนาสาธุท่านละชีวิตไปแล้ว ก็ขอให้ท่านได้ มีส่วนในบุญกุศลที่เราใช้สังขารร่างกายชีวิตนี้ของเราเนี่ยตอบแทนพระคุณท่านด้วยความตั้งอกตั้งใจขอให้ท่านตั้งอกตั้งใจรับอุทิศบุญกุศลอันนี้นะจากเราที่เราตั้งใจอย่างแท้จริงเนี่ยระลึกอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นความดีนี้แหละจะคอยเตือนเรานะคอยเตือนเราเวลาที่เราไปประสบสิ่งที่มันดึงดูดไปในทางไม่ดีเราจะมีกำลังที่จะหลีกเล้นไปได้ด้วยบุญคุณพ่อแม่นี่แหละเนี่ยเป็นสำคัญเอาละวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะได้พูดแต่พอสมควร
ขอโอกาสหลวงปู่ครับ จตุปัจจัยที่ญาติธรรมทุกท่านร่วมทำบุญในวันแม่แห่งชาติรวมทั้งสิ้น เจ็ดพันหกร้อยห้า บาทครับ
พระพร ยะถาวริวหาปูราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะมิตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยถา มณิโชติลโสยถา
ทิติโย วิวัชชันตุสัมภโร โค วินัสสตุมา เต ภวันวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะ ภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จันตารโอ ธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
สัพพพุทธานุ
ภาเวนะสัมปธัมมานุภาเวนะสัมปสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมังขันธานุภาเวนะปิตกันตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัมเพเตโรคาสัมเพเตพยาสัมเพเตอันตรายาสัมเพเตอุปันทวาสัมเพเตทุนนิมิตตาสัมเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวันทโกสิริวันทโกยสวันทโกพลวันทโกวันวันทโกสุขวันทโกโหตุสัมปทาทุกขโรกพยาเวราโสกาสันตุจุปันทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุยเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสติภะคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมปเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมปเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมปเทวตาสัมปสังฆา นุภาเวนัสทธ โสทิ ภาวันตุเต